เราไม่อยากเขามีอายุแล้วแล้วอย่างตอนนี้ระวังรุ่นเราก็ไม่รู้เรื่อง
อืม
เพราะตอนนี้สถานภาพของเราเราทำผลิตได้200%ก็ไม่ค่อยมีเศรษฐกิจอย่างนี้
อ๋อ
มันตั้งแต่ปี54ไล่มาเนี่ยน้ำท่วมเละหมด
โอ้มัน ค่ะใช่
เดี๋ยวมันก็ประท้วงเดี๋ยวก็
แล้วมาเจอประท้วงเจออะไรเยอะ
ปฏิวัติเดี๋ยวก็โอ้โห น็อกเลยผมไม่มีปัญญาเลยบอกอย่างนี้แล้วกันก็พ่อแม่ก็
ที่เป็นสวนสนผสม
เลิก
เพราะมันใช่เนาะคือคนแก่
เก็บตังค์ไปใช้เถอะแล้วอยากไปเที่ยวเมืองจีนเมืองนอกก็ไปเถอะนะ
คนแก่ดูแลลำบาก
ไฟฟ้าประปาถึง
แล้วแกปลู กทุก เรียกว่าทุกมนูทั้งครบหมดอ่ะ
ทุกอย่างอะ ต้นไม้กับทุกประเภท
มีครบหมด
ไฟฟ้าเข้าถึงหมดแล้วครับ
ครับ
นี่ฮะไฟฟ้ามีหมด
ไฟฟ้าน้ำนี่เป็นน้ำประปานะคะ
น้ำดอยเลยครับ
อ๋อน้ำดอย
แรงด้วยฮะน้ำมีทั้งปีไม่ขาดไม่นั้นเราทำสวนนี้
อืม
อ่าฮะ
ไม่ได้
นะครับ
น้ำดอย
เพราะว่าของเรามันมีลูกค้าที่จะซื้อที่ทำรีสอร์ทนะพี่
ที่สวยเป็นเนินสวยเลย ครับ
ข้างบนเนินนั่นเรามีอยู่ประมาณ5 แท้งน้ำ
มองเห็นท่าน ถ้ำเชียงดาวหมดเลยนะ
ค่ะ
ต้นไม้ใหญ่ข้างบนจะเป็นเนินเลยนะฮะ เรามีกักน้ำเขาน้ำประปามันจะเข้าเป็นทานลงมาจากภูเขามาลงแท้งเรา
อืม อืม อืมไม่น่าจะมีปัญหา
บ้านพัก คนงานมีครบหมด
ครับ นี่ของเราก็จะไม่รกอ่ะก็ถึงเวลาหน้าแล้งเราก็จะปล่อยใบไม้มันหล่นเดี๋ยวคนงานก็จะมานั่งเก็บ
อื ม ทำปุ๋ยนะทำปุ๋ยโคนต้น
ครับ ใช่ครับ แต่เพราะปลูกไม่มีกำไรขาดทุนทุกปี
<laughs> ไม่เพราะ
ไม่มีเหลือ
ว่าเราไม่ได้ดูแลไงคะ
มันสู้คนกลางไม่ได้ครับ
แต่คนถ้าเกิดว่าคนที่เขาดูแลจริงเขาได้ตังค์นะ
ผมไม่ฮะ
ผลไม้สวนเดี๋ยวนี้
เพราะว่า ราคาคนกลางเอาไปกินหมด
อืม
มันมาถึงมากดราคา นี่เป็นเนินลงไปอย่างเงี้ยขึ้นไปเป็น step ทั้งหมด
อื ม
3-4 step ใครมาดูก็ชอบ